คิดถึงกันไหม ไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้ว ไม่ได้เจอกันนานบนเวทีปราศัยแบบนี้ จำบรรยากาศแบบนี้ความคึกคักติดขอบเวทีแบบนี้ ช่อคิดว่าครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันในบรรยากาศที่คึกคัก อบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวังของชัยชนะแบบนี้ ครั้งสุดท้ายคือเมื่อ สามปีที่แล้ว ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใครจำได้ไหมคะวันอะไร ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองวันก่อนเลือกตั้ง ปราศัยใหญ่ของพรรคอนาคตใหม่ ไหนตอน ยี่สิบสี่ มีนาใครเลือกอนาคตใหม่ยกมือขึ้น ไหนเลือกตั้งปีหน้า ยังจะเลือกพรรคก้าวไกลยกมือขึ้น ไหนใครวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้จะไปกา เบอร์หนึ่งยกมือขึ้น เหนียวแน่นมากนะคะ บรรยากาศที่คึกคักบรรยากาศที่เรามาเจอกันแบบนี้ สามปีที่แล้ว เลือกตั้งใหญ่มีนาคม หกสอง จำความรู้สึกวันนั้นได้ไหมคะ วันนั้น เราเดินไปเลือกตั้ง ด้วยความรู้สึกสองอย่าง ด้วยความรู้สึก คับแค้นใจ หลังจากห้าปีของการอยู่ใต้รัฐบาลเผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชา ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่ เราเดินเข้าคูหา โดยกะว่าจะใช้ปากกาของเรากาหนักๆกาแน่นๆแก้แค้นเผด็จการที่ปล้นชิงอำนาจและอนาคตไปจากพวกเรา ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราหวังจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สุดท้ายได้ใคร ทำไมเสียงประยุทธ์ดังกว่าเสียงธนาธร ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสอง เดินเข้าคูหากาให้ธนาธร สุดท้ายได้ประยุทธ์จันทร์โอชามาบริหารประเทศ ต่อมาอีกสามปี มีความสุขกันดีไหมคะ โอ้เสียงแห่งความสุขดังเซ็งแซ่ สามปี จากวันที่เราเต็มไปด้วยความหวังว่าจะได้นายกคนใหม่ได้อนาคตใหม่ของประเทศไทย ยี่สิบสี่ มีนาคมผ่านไป ยี่สิบห้า มีนาคม ความหวังทั้งหมดพังทลาย และเป็นจุดเริ่มต้นของความพังทลาย ที่ต่อเนื่องมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมา เป็นจุดเริ่มต้นของการเหยียบย่ำซ้ำเติมความหวังของประชาชนคนไทย เจ้าของประเทศ ครั้งแล้วครั้งเล่า อะไรบ้างที่เราสูญเสียไป อะไรบ้างที่เราต้องเจ็บปวดตลอด สาม ปีที่ผ่านมา มันอาจจะมากมายเกินไปจนเราจำได้ไม่หมด ช่อจะค่อยๆไล่ให้ฟัง ว่า สาม ปีที่ผ่านมา เราสูญเสียอะไรไปบ้าง เราถูกกระทำ อย่างไรบ้าง จากรัฐบาลที่พวกเราไม่ได้เลือก เอาการเมืองภาพใหญ่ก่อน วันนี้ทุกคนคงไม่ได้มาฟังแค่เรื่องกรุงเทพ การเมืองระดับชาติก่อน สิ่งที่เราสูญเสียไป พรรคอนาคตใหม่ พรรคที่มีคนเลือกมา หกล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คน พรรคที่มีประชากรกว่า หก ล้านคนเลือกมากับมือ ถูกทุบทำลาย ถูกยุบทิ้ง โดยคนไม่กี่คนที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน อะไรอีกที่เราสูญเสียไป โควิด เข้ามาในประเทศไทย ภายใต้รัฐบาลที่ขาดสติปัญญาในการบริหารประเทศ สามหมื่น ชีวิต สองปีที่ผ่านมา สามหมื่น ชีวิต สูญเสียไปจากโควิด สามหมื่น ครอบครัว สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก บางคนเป็นเสาหลักที่หาเลี้ยงครอบครัว คนไทย สี่ล้านสามแสนคนติดเชื้อโควิด ได้รับการดูแลรักษาตามมีตามเกิดตามกำลังศักยภาพของหมอพยาบาลที่ทำเต็มที่อย่างสุดความสามารถ แต่ก็ยังเกินกำลังพวกเขาที่จะรับมือ ภายใต้รัฐบาลที่ขาดสติปัญญา คนไทย เป็นหนี้สาธารณะ ทุกวันนี้ สิบ ล้านล้านบาท สูญเสียศักยภาพในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ และยังกลับเป็นหนี้ สิบ ล้านล้านบาท จากการกู้ซ้ำซากของรัฐบาลที่ขาดความสามารถในการหาเงินมาบริหารประเทศ เราสูญเสียอะไรไปอีกคะ สามปีที่ผ่านมา เยาวชนคนหนุ่มสาว หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน ถูกคดีความทางการเมือง ติดคุก อดอาหารประท้วง จำนวนมากเป็นคดีความมั่นคงที่มีความร้ายแรง คดี หนึ่งหนึ่งสอง คดี หนึ่งหนึ่งหก พรบคอมพิวเตอร์ พรกฉุกเฉิน อนาคตของชาติ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน ต้องคดีอาญาร้ายแรง หลายคนติดคุก เพียงเพราะเขาออกมาแสดงออกทางการเมือง เรียกร้องอนาคตที่ตัวเองอยากจะอยู่ เรียกร้องประเทศไทยที่พวกเขาอยากจะเห็น เราสูญเสียอะไรไปอีก มานะหงทอง ชายวัย หกสิบสี่ ปี ถูกยิงด้วยกระสุนยางเข้าที่ศีรษะ ในระหว่างการสลายการชุมนุมที่ดินแดง โดยกระสุนของคอฝอนอนทรมานติดเตียงอยู่ หก เดือน สุดท้ายเสียชีวิต วาริศสมน้อยอายุแค่ สิบห้า ปี ถูกยิงด้วยกระสุนจริง ระหว่างการปะทะที่หน้าสอนอ เช่นเดียวกัน เขานอนติดเตียงโคม่าอยู่ สอง เดือน สุดท้ายเสียชีวิต เป็นสองชีวิตที่สูญเสียไปจากความขัดแย้งทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมือง ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา นี่เพียงแค่การเมืองระดับชาติ กลับมาที่กรุงเทพมหานคร เราสูญเสียอะไรไป ของขวัญชิ้นที่ดำมืดที่สุด ที่รัฐบาลเผด็จการทิ้งไว้ให้กับคนกรุงเทพ ก็คือผู้ว่าที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง คนกรุงเทพจำได้ไหมคะว่าเราเลือกตั้งผู้ว่าครั้งสุดท้ายปีอะไร เก้า ปีแล้วนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ครั้งสุดท้าย ปี ห้าเจ็ด เกิดรัฐประหาร ผู้ว่าอยู่ยาวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนถูกปลดออก และถูกแทนที่ด้วยคนที่คสช.รัฐบาลเผด็จการแต่งตั้ง คืออัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าที่ไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนกรุงเทพ แม้แต่คะแนนเดียว บริหารกรุงเทพมาเป็นเวลา ห้า ปี ยาวนานกว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งซะอีก คำถามก็คือ เมื่อกรุงเทพที่เลือกผู้ว่ามาตลอด สามสิบแปด ปี ถูกรัฐประหารยื้อแย่งสิทธิในการเลือกผู้ว่าของเราไปและมีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง ห้า ปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ ช่อเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด เกิดและอยู่ที่นี่มา สามสิบสี่ ปี ไม่เคยคิดว่าจะมีวันที่ได้เห็นคนกรุงเทพนอนตายข้างถนน เหมือนชีวิตที่ไร้ค่า เพราะการบริหารจัดการโควิดที่ล้มเหลว คำว่านอนตายข้างถนน เหมือนเป็นคำอุปมาอุปไมยที่ไม่มีวันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา แต่เกิด ในสมัยผู้ว่าอัศวิน น้ำท่วม น้ำรอการระบาย ระบายออกไม่ได้ เพราะอะไรคะ ลืมกุญแจเครื่องสูบน้ำไม่รู้เอาไปไว้ไหน หากุญแจไม่เจอ เกิดในยุคใครคะ ผู้ว่าอัศวิน คลองอันแสนสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นคลองโอ่งอ่าง คลองช่องนนทรีใช้งบประมาณจากภาษีของพวกเราหลักร้อยล้านบาท ได้คลองที่สวยงามสองคลอง แต่อีกนับสิบนับร้อยคลองทั่วกรุงเทพ ไม่มีขุดไม่มีลอก ฝนตกปุ๊บ น้ำท่วมปั๊บ มีประโยชน์อะไรกับคลองที่สวยงามในเมื่อฝนตกแล้วกรุงเทพน้ำท่วมทุกครั้ง เพราะว่าคลองระบายน้ำไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นอีกคะในกรุงเทพภายใต้ผู้ว่าที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เวลาที่ตำรวจ เอารถน้ำเอารถสารเคมี ไปฉีดไล่คนเอากระสุนยางเอาแก๊สน้ำตาไปยิงใส่ผู้ชุมนุมทางการเมือง ผู้ว่ากทมทำยังไงคะ เช้ารุ่งขึ้น ล้างถนน เก็บปลอกกระสุน ขัดกราฟฟิตี้สีที่ผู้ชุมนุมเอามาพ่นเพื่อแสดงออกทางการเมือง ทำได้แค่นี้ เยาวชนลูกหลานของเราโดนน้ำสารเคมีโดนแก๊สน้ำตาโดนกระสุนยาง อ๋อไม่ใช่หน้าที่ของผู้ว่า ผู้ว่ามีหน้าที่แค่มาล้างถนนแล้วเก็บปลอกกระสุนในเช้าวันรุ่งขึ้น สมแล้วที่เป็นผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งของเผด็จการสมแล้วที่เป็นผู้ว่าที่ไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนผู้ว่าที่รับใช้เผด็จการเท่านั้นเห็นความสะอาดของถนนและแท่งอิฐแท่งปูนสำคัญกว่าชีวิตของประชาชนคนกรุงเทพมหานคร สมแล้วที่เป็นผู้ว่าของคสช.สมแล้วที่เป็นผู้ว่าของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ผู้ว่าของประชาชน ลองคิดดูสิคะว่า หลายปีที่ผ่านมาชีวิตพวกเรามันสิ้นหวังขนาดนี้ได้อย่างไร แต่ชอบมาพูดวันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อบอกว่าให้ทุกคนสิ้นหวังและนอนอยู่กับบ้าน เวลาแห่งความสิ้นหวังและคับแค้นใจ กำลังจะหมดไปค่ะ ทุกการเลือกตั้ง คือโอกาสของการเปลี่ยนแปลง และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม ไม่ว่าจะอนาคตใหม่ ไม่ว่าจะก้าวหน้าไม่ว่าจะก้าวไกล เราสู้ ในทุกสนามเลือกตั้ง หลายคนอาจจะบอกว่าเราสู้มาตั้งนานแล้วยังไม่ชนะสักทีเมื่อไหร่จะชนะ อำนาจมืดในประเทศนี้มันใหญ่โตเกินไป ชนชั้นนำในประเทศนี้มันล้มไม่ได้หรอกมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อำนาจไม่มีวันเป็นของประชาชน ทุกท่านคะ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ใช่วันเดียวจบการต่อสู้เพื่อชิงเอาอำนาจสูงสุดกลับมาเป็นของประชาชนไม่ใช่ปีเดียวจบ ประชาธิปไตยไทยไม่ได้ได้มาในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ประชาธิปไตยไทยปักหมุดการทวงคืนอำนาจกลับมาเป็นของประชาชนวันแรกต่างหาก ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า และเราต่อสู้และเราแพ้และเราชนะและเราแพ้และเราชนะ หลายสิบหลายร้อยครั้งตลอดเกือบเก้าสิบปีที่ผ่านมาเกือบจะร้อยปีแล้ว แต่เราไม่หยุดสู้ประชาชนสู้อยู่บนถนนนักการเมืองสู้ในสนามเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นสภา และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่เคยหยุด การเดินทาง ใช้เวลา และมีแต่จะไปข้างหน้า จนกว่าจะถึงชัยชนะ ตราบใดที่เรายังไม่หยุด ไม่มีวันที่จะพ่ายแพ้ทุกๆการเลือกตั้ง โอกาสเปิดขึ้นมา โอกาสที่ประชาชนจะได้เลือกว่า ผู้บริหารประเทศนี้เมืองนี้ ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ เขาจะให้ใครบริหาร จำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ไหมคะ วันนั้น มีใครคิดไหมคะว่า พรรคอนาคตใหม่จะชนะถล่มทลาย พูดกันตามสัตย์จริงช่อเชื่อว่าไม่มี วันนั้นพรรคอนาคตใหม่ก็แค่พรรคการเมืองใหม่ๆพรรคการเมืองของคนบ้าพลังของคนที่ทำการเมืองอย่างไร้เดียงสากลุ่มหนึ่ง แต่ประชาชน เลือกพวกเรา ด้วยความหวังว่าเสียงเล็กๆหนึ่งเสียงของพวกเขา จะได้ผู้แทนที่มีความฝันมีความหวังถึงอนาคตใหม่ของประเทศไทยแบบเดียวกับพวกเขา เข้าไปเป็นตัวแทนในสภาสักคนสองคน วันนั้นประชาชนมีความหวังว่า หนึ่งเสียงของฉัน ฉันให้กับคนที่มีความฝันคนที่มีความหวังต่ออนาคตของประเทศตรงกับฉัน เขาจะแพ้หรือเขาจะชนะไม่รู้ แต่เรา จะเดินไปร่วมกัน และเสียงหนึ่งเสียงของประชาชนหนึ่งคนในวันนั้นรวมเป็น หกล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนนที่พรรคอนาคตใหม่ได้มาและทำให้อนาคตใหม่เป็นพรรคการเมืองอันดับสามของประเทศ ในวันนี้ ในวันนี้ วิโรจน์ ลัคนาอดิศร เขาจะแพ้เขาจะชนะ เขาจะได้คะแนนเท่าไหร่ สุดท้ายแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เรา ตั้งเป้ามุ่งหวังฝัน แน่นอนลงเลือกตั้งหวังชัยชนะ แต่สิ่งที่เรามอง มองออกไปไกลกว่านั้น วิโรจน์ ลัคนาอดิศร เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่มีความหวังถึงอนาคตของประเทศถึงอนาคตของกรุงเทพ แบบเดียวกับเราหรือเปล่า เขาจะแพ้เขาจะชนะเขาจะได้เท่าไหร่ ไม่สำคัญเท่ากับว่าในวันนี้คุณมองไปที่ตาของวิโรจน์ ลัคนาอดิศร มองแล้วตอบตัวเองว่านี่คือคนที่จะเป็นตัวแทนของฉันเข้าไปใช้อำนาจบริหารทรัพยากรของกรุงเทพบริหารภาษีของคนกรุงเทพหรือเปล่า วันเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เดินเข้าไปในคูหา จำความรู้สึกแบบเดียวกับ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสอง ค่ะ ด้วยความรู้สึกสองอย่าง ความคับแค้นใจของ เก้า ปีที่พวกเราไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่า ด้วยความเจ็บปวดใจของการต้องอยู่ภายใต้ผู้ว่าที่ไม่เห็นหัวประชาชน และสำคัญกว่านั้น เดินเข้าคูหาเลือกตั้งด้วยความหวัง ความหวังว่าหนึ่งเสียงเล็กๆของประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเรา จะส่งให้คนที่มีความฝันถึงเมืองที่เท่าเทียมและเป็นธรรม คนที่มีความหวังว่ากรุงเทพจะน่าอยู่สำหรับทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนรวย ผู้มีบารมีหรือคนในเครื่องแบบ เดินเข้าไปในคูหา แล้วกาให้กับคนที่เชื่อว่าคนคนนี้แหละ คือคน ที่เห็นหัวอกของพวกเราคือคนที่เมื่อเข้าไปเป็นผู้ว่ามีอำนาจเข้าถึงเงินทองมหาศาลจะไม่หวั่นไหวและยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชนผู้ที่เลือกเขาเข้าไปเสมอ ในวันนี้เราไม่เห็นคนอื่นอีกแล้วที่มองตาของเขาแล้วเราจะเชื่อได้ว่าเขาจะยืนอยู่ข้างเราในทุกๆวันในทุกๆเวลาแม้ในยามที่เรายากลำบากที่สุด มีคนคนเดียวที่เป็นตัวแทนความหวังมีคนคนเดียวที่เป็นตัวแทนความฝันของพวกเรา ยี่สิบสี่ มีนาคม สามปีที่แล้ว เรายังไม่สามารถส่งอนาคตใหม่ไปบริหารประเทศได้ แต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เสียงของพวกเราจะส่งคนอนาคตใหม่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรไปบริหารกรุงเทพ ไปบริหารเงิน แปดหมื่น ล้านต่อปี ให้ตกถึงปากท้องและถึงคุณภาพชีวิตของคนทุกคน ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ขอได้ไหมกาเบอร์หนึ่งเลือกวิโรจน์ ลักขณาอดิศร กาเบอร์หนึ่งให้อนาคตใหม่ได้เข้ามาบริหารกรุงเทพมหานครให้ประยุทธ์จันทร์โอชาดูว่าคนของอนาคตใหม่บริหารแล้วดีกว่าประยุทธ์จันทร์โอชายังไงปากท้องพี่น้องประชาชนดีขึ้นอย่างไรเมืองที่เท่าเทียมและเป็นธรรมเกิดขึ้นได้จริงได้อย่างไรวิโรจน์จะได้เป็นผู้ว่าหรือไม่ ยี่สิบสอง พฤษภาอยู่ที่พี่น้องประชาชนทุกคนขอบคุณค่ะ